ข้าวโพดที่สวนรอบนี้นะคะ จะไม่ค่อยสวยนะทุกคนแต่หวานอร่อยเหมือนเดิมจ้า เราไปเด็ดมาเสร็จนะคะ เอ้ยไปไปหักมาเสร็จแล้วก็จะมาต้มนะคะ ทุกคนเพื่อเป็นอาหารเช้าในวันนี้ อาหารเช้าของเราจากธรรมชาตินะคะ ใครที่ยังไม่เคยกินอาหารเช้าแบบนี้ พี่เมย์ขอแนะนำเลยนะคะ มา เราก็มาทำน้ำปั่นผักผลไม้กันจ้า วันนี้ผักก็จะมีขึ้นช่ายมะละกอนะคะ แล้วก็แอปเปิลมะเขือเทศแครอทแล้วก็สับปะรดแล้วก็กระเทียมนะคะ ทุกคน เออ ไม่เคยกินน้ำปั่นแบบนี้ละสิ ลองทำกินดูนะคะ อร่อยอร่อยและดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ ถ้าเรากินแบบนี้ทุกวันทุกวันนะคะ ทุกคน ระบบขับถ่ายของเรานะคะ จะดีมากๆเลยค่ะ ระบบขับถ่ายของเราจะไหลลื่นปลื้ดลื่นปลื้ดเลยนะคะอ่ะใส่เข้าไปให้มันรวมกันหมดเลยนะคะ ทุกคนค่ะ การที่เราใส่รวมกันแบบนี้นั้น มันจะทำให้นะคะ ทุกคน เรามีประโยชน์มากๆเลยนะคะ นี่เขาเรียกว่าน้ำปั่นผักผลไม้นั่นเองเองเองนะคะ ทุกคนค่ะ เอามาจัดไปจ้ะ ใส่นะคะ วันนี้พี่เมย์ก็จะใส่นะคะเป็นนะคะ ทุกคนนี่คือน้ำมะนาวที่เรานะคะ กินทุกเช้านั่นแหละใส่ไปเลยจ้าหนึ่งช้อนโต๊ะนะจ๊ะและเราจะใส่นะคะโยเกิร์ตธรรมชาตินะคะ ไปด้วยค่ะหนึ่งกระปุกกระปุกนะคะ ทุกคนหนึ่งถ้วยนั่นแหละ <laughs> แล้วพี่เมย์นะคะ พี่เมย์ก็จะใส่เอ่อถ้าใครที่แบบกินยากนิดนึงพี่เมย์แนะนำว่าให้ใส่รสผลไม้ได้นะคะ แต่ว่าพี่เมย์ชอบกินไงน้ำปั่นผักแบบนี้มันคืออะไรที่ดีต่อใจและดีต่อสุขภาพมากๆ นั่นแหละ พี่เมย์ก็เลยทำแบบนี้นั่นเองนะคะ ทุกคนเออ ยังหลังจากนี้เราก็จะใส่นะคะน้ำเปล่าจ้าใครใส่น้ำเปล่าเย็นก็ดีนะคะ พี่เมย์ไม่ได้ใส่น้ำแข็งเด้อใส่แค่น้ำเปล่าเย็นนะคะ ลงไปแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็เอาไปปั่นกันจ้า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 โอ้ยมีเสียง <laughs> เสียงสะท้อนใครเนี่ย <laughs> นะอ่ะนี่จะเป็นน้ำมะนาวที่พี่เมย์คั้นไว้นะคะ ทุกคนพี่เมย์ใส่มะนาวในนี้นะคะห้าลูกนะคะเราก็จะใส่ถ้วยใหญ่ ๆ แบบนี้คั้นไปมันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ทุกคนมันเยอะอยู่นะ พี่เมย์กินแบบนี้นะคะ นี่คือวิธีการเตรียมอาหารเช้าของพี่เมย์นั่นเองนะทุกคน ใครกินอาหารเช้าแบบอื่น ลองเปลี่ยนมากินอาหารเช้าแบบนี้ดูบ้างนะคะ ทุกคนค่ะคุณจะรู้เลยว่า เฮ้ยมันง่ายว่า ท้องก็ย่อยง่ายด้วยนะคะ ระบบขับถ่ายก็ดีนะคะ แล้วเราก็สุขภาพดีแข็งแรงด้วยนะจ๊ะเราปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาเทนะทุกคน แต่ก่อนนะพี่เมย์จะปั่นให้โคตรละเอียดเลยนะ แต่ตอนนี้พี่เมย์กินได้แล้ว พี่เมย์ก็จะปั่นหยาบนิดนึงนะคะ ทุกคนให้มีกากใยนะคะ ให้ท้องได้ย่อยนะคะทำความสะอาดลำไส้กันไปนะคะ ทุกคนค่ะ เอาไปเลยจัดไปคนละหนึ่งแก้วนะคะ แล้วอันนี้พี่เมย์ก็จะใส่นะคะ น้ำเย็นค่ะนะคะในน้ำมะนาวนั่นแหละให้คุณสามีนะคะ ส่วนพี่เมย์นะคะก็จะใส่เป็นน้ำเย็นธรรมแต่เป็นน้ำธรรมดาอุณหภูมิห้องนะคะ ทุกคนพี่เมย์ไม่กินน้ำเย็นตอนเช้านะคะ เพราะฉะนั้นพี่เมย์ก็นะคะ ทุกคนเอาไปไหนเนี่ย ไปเอาน้ำเปล่าธรรมดานั่นเองนะคะ ทุกคนมาเทใส่เลยจ้า เทใส่ถ้วยใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะทุกคนถ้วยนี้ถ้าใส่ผิดอย่างนะคะ เราก็อาจจะไม่ค่อยดีต่อสุขภาพแต่ถ้าใส่น้ำมะนาวแล้วก็จ๊าบแน่นอนนะคะจ๊าบแน่นอนนะทุกคน ชุดนี้นะคะเป็นชุดทำสวนนะคะ ไม่ต้องตกใจนะทำไมมันดำขนาดนั้นนะคะ เอาละอาหารเช้าของข้าพเจ้าก็เตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไข่ไข่ต้มของพี่เมย์พี่เมย์จะกินสองฟองนะคะหนึ่งฟองจะเป็นของสามีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของพี่เมย์ข้าวโพดสองฝักค่ะไข่ต้มสองฟอง แล้วก็ขนมปังนะคะ อันนี้สามีบอกเธอกินตรงนี้ได้ไหมฉันไม่ชอบเออโอเคโอเคได้ <laughs> กินตรงนี้ก็ได้นะคะน้ำมะนาวหนึ่งแก้วแล้วก็น้ำปั่นผักผลไม้จ้า อันนี้ก็จะเป็นของสามีนะคะ น้ำมะนาวหนึ่งแก้วน้ำปั่นผักผลไม้หนึ่งแก้วแล้วก็นี่เลยนะคะ ไข่ต้มหนึ่งฟอง แล้วก็ข้าวโพดสองแล้วก็ขนมปังหนึ่งค่ะอ่ะ ใครชอบแบบไหนก็กินแบบนั้นนะคะ กินกันไปค่ะสำหรับอาหารเช้ามื้อนี้อร่อยสุดๆไปเลย